สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับกับช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่ง ช่างหนึ่งอยู่ที่บริเวณสะพานนริศถนนคนเดินครับมีงานเทศกาลสงกรานต์นะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับไปชมกัน
เมื่อความรู้นี้หาดีให้พี่บ่าวดู กับมีใบหน้ากับมีจิตใจสวยมากที่เห็นวันเดียวเธอไม่ตายคนใดๆสวยมันดี แหล่ตายทั้งวันแหล่จนตาเพื่อนที่ใจตอนนี้จะจองสาวพี่มีว่าที่สามีคนนี้เต็มใจอยากบอกว่ารักรักเธอกี่แต่กี่แต่แต่อยากบอกไปแต่เป็นแม่ว่าพี่บ่าวแฟนไม่มี รักแรงน้องเออชอบปุ๊บชอบมาชอบไปละดีตาที่ได้ในชอบพี่ที่บ่าวคนนี้เสออายแม่เธอ เยี่ยม บางครั้งนะครับความรักก็ยากที่จะพูด
อยากเลยเพราะว่าสมัยต่อมาคือจอมพลปนะทั่วโลกเนี่ยเขาขึ้นปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมแล้ว
ที่บ่าวแฟนไม่มี รักแรงน้องเออชอบปุ๊บชอบมาชอบไม่ละดีตาที่ได้ในชอบนี้ที่บ่าวคนนี้เสออายแม่ รักแรงน้องเออชอบปุ๊บชอบมาชอบไม่ละดีตาที่ได้ในชอบนี้ที่บ่าวคนนี้เสออายแม่เธอ เยี่ยม มองไปกับหนุ่มสาวชาวสุราษฎร์ทุกท่านด้วยนะครับ เสียงดังๆหนึ่งทีแล้ว
บรรยากาศคึกคักมาก ๆ เลยครับ งานเทศกาลสงกรานต์ครับ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ครับ
มาและมาและนะคะ ผมเนี่ยนะครับ
สะพานนริศถนนคนเดินคึกคักมากเลย
โยกเว็บแต่เมื่อเช็คตอนเย็นแล้วฮะ
ครับ ข่าวมาวันนี้นะครับ ทางนายกแบงค์นะครับแล้วก็พี่ตุ๊กนะครับจัดให้กับพี่น้องชาวสุราษฎร์นะครับ คืนนี้พี่น้องครับ มาแล้วคืนนี้ประมาณร้อยพี่น้องเลย อันนี้เล่นปะแป้งสารอาหารกันนะครับ ขออนุญาตเช็คเสียงวัยรุ่นก่อนนะครับ โอ้ยรุ่นเลย เสียงเบามากครับพี่ เบามากพี่เบิ้ลเอาอีกทีพี่ ขอทุกคนเลยนะครับวัยรุ่น